พาพี่น้องมาดักหนูกันครับ ขึ้นว่าไม้สวยๆ เนาะพี่น้อง ผมก็เลยลองมาเบิ่งเนาะ บรรยากาศตอนเย็นๆ ครับ เดี๋ยวไปดักหนูกันเนาะครับพี่น้องครับ ไม้ตะกร้าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ มาก็เจอรูมันเลยเนาะ หอยเหี่ยวหนูพี่น้อง โอ้ แปนไปบัดยังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ข่อยใหญ่อยู่เนาะพี่น้อง ใหม่ๆ เลยเนาะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ ดินยังเปียกเนาะพี่น้อง ยังใหม่ ยังใหม่ ข้างกันพี่น้อง โอ้ รูข้างในมันเล็กๆ เนาะ สงสัยหมาขวัดหรือเปล่าครับ ตอนแรกอะ แต่ผมว่ามีตัวอยู่เนาะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง หอยมันเนาะ เพื่อบ่รู้มันอีใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเร็ว ลุ้นครับ โอ้ อยู่บนนี้เนาะพี่น้อง โอ้ เยอะเลยครับ เดี๋ยวผมเริ่มใส่เลยเนาะ รอยกัดหญ้าสดๆ เนาะครับ เหี่ยวจนหางเป็นห้อมพี่น้อง เดี๋ยวดักไว้ตรงนี้เลยเนาะ กัดหญ้าใหม่ๆ เลย เรียบร้อยนะครับ ไปใส่ลังต่อไปครับ เฮาอีบ่อันนี้เนาะพี่น้อง เฮาอีบ่ดักปากรูหนูเนาะ การดักหนู ถ้าเฮาดักปากรูมันปั๊บ มันอีบ่อันนี้เลยเนาะ มันอีบ่เข้ามากินเหยื่อเลยเนาะพี่น้อง มีโอกาสอยู่เนาะ แต่ก็น้อย โอ้ย นี่ก็ใหม่ๆ เนาะพี่น้อง ดูรอยมันเนาะ ได้ลุ้นครับ สวยๆ ครับ ต่อไปพี่น้อง ตะวันก็จะอยู่สูงอยู่เนาะแต่มันก็ค่ำแล้วพี่น้อง รีบใส่ครับ โอ้รูนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่พี่น้อง รอยก็บ่ไหม้ปานใดพี่น้องแต่ก็ใส่ไว้ลุ้นเนาะ เรียบร้อยเนาะครับ เดี๋ยวผมไปเลาะใส่ไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าแสดงก็ เฮา หามาลุ้นมายามเบิ่งมื้อเช้าเนาะพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ ค่อยมารอมาลุ้นฮอดกันครับ